ฉันมีเรื่องราวลึกลับชวนขนลุกจากป่าลึก ป่าที่แทบไม่มีใครกล้าเข้าไปเพียงลำพัง เรื่องที่กำลังจะเล่านี้คืองูยักษ์แห่งป่าใหญ่ ที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าต่อกันมานานว่า ไม่ใช่แค่สัตว์ป่า แต่เป็นผู้เฝ้าป่าที่แท้จริงในคืนก่อนเกิดเหตุ ชาวบ้านหลายคนได้ยินเสียงเหมือนลำต้นไม้ล้มดังสนั่น ราวกับบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในความมืด เสียงนั้นยาวและหนักราวกับตัวของมันลากไปตามพื้น คนที่ได้ยิน ต่างบอกว่าไม่ใช่เสียงสัตว์ป่าปกติ <laughs> แต่เป็นเสียงที่ชวนให้รู้สึกหนาวสั่น แม้ในอากาศร้อนจัดรุ่งเช้า ชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง ตัดสินใจเข้าไปตรวจดูพวกเขาได้พบรอยแหวกในพงไม้ยาวหลายสิบเมตร ต้นไม้ใหญ่ ถูกดันจนเอียง ราวกับมีบางอย่างมหึมาพยายามเลื้อยผ่านเสียงลมแผ่วพัดมาพร้อมกลิ่นอับเย็นเหมือนหินเปียกในถ้ำลึก ทั้งที่บริเวณนั้นไม่เคยชื้นมาก่อน เมื่อพวกเขาเดินลึกเข้าไป เสียงนกเสียงแมลงเงียบสนิทจนผิดปกติ ความเงียบงันนั้นทำให้หัวใจเต้นแรงยิ่งขึ้น ทุกก้าวที่เดินเหมือนถูกจับตามอง พื้นใต้เท้า รู้สึกสั่นเบาเขาราวกับแผ่นดินกำลังเตือนให้พวกเขากลับออกไป ชายชราคนหนึ่ง ในกลุ่มเคยเข้าป่าเส้นนี้มาก่อน จู่ก็หยุดเดินก่อนจะพูดเบา แต่หนักแน่นว่า มันตื่นแล้ว กลับไม่ทันแล้วล่ะ คนอื่น มองหน้ากันด้วยความสงสัย ก่อนความกลัวจะเข้ามาแทนที่ทันใดนั่นเอง พงหญ้าตรงหน้า เริ่มไหวช้า เหมือนถูกผลักจากด้านล่าง ตามด้วยเสียงเสียดสีแผ่วๆคล้ายเกล็ดขนาดใหญ่กำลังครูดกับกิ่งไม้ ก่อนที่เงาดำมหึมา จะค่อยโผล่พ้นจากซอกไม้เพื่อให้เห็นเกล็ดขนาดเท่าฝ่ามือ มโนงามสีดำ อมเขียวราวกับหินหยกงูยักษ์ ค่อยไนเฮีย เงยหัวขึ้นสูงเกือบเท่าคนตัวโตด ดวงตาของมันเป็นสีเหลืองเข้ม จ้องมองคนทั้งกลุ่ม โดยไม่กระพริบความรู้สึก เหมือนถูกตึงอยู่ถูกอยู่กับที่หายใจไม่ออก และเหมือนหัวใจจะหลุดออกมาจากอกมัน อ้าปากช้า เผยให้เห็นลิ้นสองแฉกสีดำที่แพ้กลิ่นคาวเย็นจัดออกมา คนหนึ่งในกลุ่ม บอกว่าแทบหมดแรง ร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกบังคับให้ยืนนิ่งอยู่ต่อหน้ามัน <laughs> เสียงลมพัดวูบใหญ่เหมือนต้นไม้ทั้งป่ากำลังถอนหายใจพร้อมกันงูยักษ์เลื้อยเข้าใกล้เพียงคืบเดียว ก็รู้สึกเหมือนพื้นสั่นสะเทือนหัวของมันเล่นเอ็นเลื้อยเป็นเลื้อยเป็นโอบรอบต้นไม้ใหญ่ได้อย่างง่ายดายบอกขนาดของมันอืมโดยไม่ต้องเดา แต่แทนที่จะเข้าทำร้ายมันกลับหยุดนิ่งจ้องมองอยู่นาน ราวกับ ราวกับกำลังตัดสินว่าคนพวกนี้เป็นภัยต่อป่าหรือไม่ ก่อนจะค่อยหมุน ตัว ตัวเลื่อยกลับเข้าไปในความมืดพงไม้ปิดตามหลังเหมือนไม่เคยถูกแหวกมาก่อน เหลือเพียงความรู้สึกหนักอึ้งที่ค้างอยู่ในอากาศชาวบ้านทั้งหมด รีบออกจากป่าทันที ไม่ได้หันกลับไปมองแม้แต่วินาทีเดียวเมื่อกลับถึงหมู่บ้าน พวกเขาเล่าตรงกันว่า นี่ไม่ใช่สัตว์ป่าธรรมดา แต่เป็นสิ่งที่อยู่ที่นั่น มานานกว่ามนุษย์เสียอีก และป่าแห่งนั้น อาจเป็นอาณาเขตของมันโดยสมบูรณ์ นี่คือเรื่องราวงูยักษ์ในป่าใหญ่ ที่หลายคนอาจสงสัยว่ามีอยู่จริงหรือไม่ แต่สำหรับผู้ที่เผชิญหน้ากับแล้วคำตอบชัดเจนยิ่งกว่าที่คิด แปลกๆกลางดึก จะได้ยินเสียงเสียดสี คล้ายเกล็ดขนาดใหญ่ลากผ่านดิน แม้บริเวณรอบหมู่บ้านจะไม่มีพงไม้หนาๆแบบในป่าก็ตาม เสียงนั้นดังเป็นช่วงวัน เหมือนมีบางสิ่งกำวนรอบหมู่บ้านอย่างเงียบเชียบ มีอยู่คืนหนึ่ง หญิงชราคนหนึ่งเล่าว่า เธอได้ยินเสียงบางอย่างเลื้อยผ่านใต้ถุนบ้าน ลมเย็นจัดพัดเข้ามา แม้ประตูหน้าต่างจะปิดสนิท ต่อจากนั้น ไม่กี่วินาทีเธอเห็นเงาดำยาวพาวพาดผ่านช่องหน้าต่าง เหมือนเงาของสิ่งที่เย็นกว่าจะเป็นงูธรรมดาตอนเช้าชาวบ้านลงไปสำรวจพบว่าดินใต้ถุนบ้านเป็นรอยลากยาวเหมือนมีอะไรหนักมาก ผ่านไปพื้นไม้บางส่วนสั่นไหวเหมือนเพิ่งโดนกระแทกจากด้านล่าง ทั้งหมู่บ้าน เริ่มหวาดวิกว่าบางที เงง อูยักษ์อาจไม่ได้อาศัยเฉพาะในป่าลึกเท่านั้น ชายชราผู้เคยเจอมันก่อนหน้านี้ ตัดสินใจรวมคนกลุ่มเล็กเล้งเข้าไปตรวจป่าอีกครั้ง เพราะเขาเชื่อว่าบางอย่างในป่ากำลังเปลี่ยนไป เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปลึกกว่าเดิม พบรอยแหวกของพงไม้ขนาดใหญ่กว่าครั้งก่อน แถมรอยเกล็ดบนพื้นดินจนฝังลงไปในโคลนเหมือนร่างของมันหนักขึ้น และเคลื่อนไหวรุนแรง ขี้วนกว่าเดิม เมื่อเดินเข้าใกล้บริเวณที่เคยพบโพรง พวกเขากลับว่าโพรงนั้น ขยายใหญ่ จนดูเหมือนปากถ้ำที่เพิ่งถูกขุดใหม่ด้านในมืดสนิท จนแม้แต่แสงไฟยังถูกกลืนไป ไม่มีแม้แต่เสียงแมงสักตัว รอบบริเวณนั้นราวกับธรรมชาติเองก็ไม่กล้าอยู่กล้าอยู่ใกล้ที่แห่งนี้อีกต่อไป ทันใดนั้นนั้นเสียงลมหอบหนังขึ้นจากกันโพงเหมือนเสียงของบางสิ่งกำลังกระชับลมหายใจครั้งใหญ่ ก่อนจะค่อยเลื้อยออกมา เสียงเก็ดกระแทกกันก้องไปทั่วบริเวณ ทุกคนก้าวถอยหลังยังไม่รู้ตัว งูยักษ์เงยหัวขึ้น เช้า ครั้งนี้ ดวงตามันมีประกายสีแดงจางๆราวกับโกรธหรือถูกรบกวนมันยาวกว่าเดิม ยังเห็นได้ชัด ร่างกายของมันใหญ่จนต้นไม้ขนาดกว่าสองคน อบยังเอนตามแรงเคลื่อนไหวชายชรา รู้ทันทีว่ามันมันไม่ได้แค่ปรากฏตัว แต่กำลังปกป้องบางอย่าง ระหว่างที่ทุกคนจะถอยหนีเสียงกิ่งไม้แตกดังลั่นจากด้านหลังทำให้หันไปมองด้วยความตกใจ และนั่นเองที่เห็นเงาอีกเงาหนึ่งพาดผ่านบนพื้นดิน เส้นเงายาวมากและขยับเร็วราวกับว่ามีมากกว่าหนึ่งตัว ป่าเริ่มมืดลงทั้งที่ยังเป็นตอนกลางวัน ลมรอบหยุดนิ่งเหมือนถูกสูบออกไป ทุกคนรู้สึกเหมือนโลกกำลังหายใจเบาลง งูยักษ์ตัวใหญ่เพียงตัวเดียวก็ทำให้ขาสั้นแทบเดินไม่ได้แล้ว แต่ตอนนี้ดูเหมือนเหมือนพวกเขากำลังอยู่ในอาณาเขตที่ไม่ได้ถูกครอบครองโดยตัวเดียว ชายชราตะโกนให้ทุกคนวิ่งออกจากป่าโดยไม่ต้องหันกลับไปไปมอง ขณะที่ข้างหลังได้ยินเสียงหนักดักเลื้อยตามมาเป็นจังหวะช้า แต่ทรงพลังทุกย่างก้าวของมันทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนเบาๆ ราวกับเตือนว่าเข้าใกล้มากเกินไปแล้ว แม้ทุกคนหนีออกมาได้ แต่เสียงเลื้อยนั้นยังคงตามมาถึงริมป่า ก่อนจะเงียบหายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือ ทุกคนได้ยินเสียงเลื้อยนั้นพร้อมกัน แม้อยู่ห่างกันหลายเมตร ไม่มีใครกล้ากลับไปตรวจอีก และจากวันนั้นเป็นต้นมา หมู่บ้านก็ยังคงได้ยินเสียงบางอย่างวนรอบอยู่ในความมืดคืนต่อคืน เหมือนงูยักษ์กำลังเฝ้าดูใครบางคน หรือบางที อาจกำลังรอให้พวกเขากลับไปในป่าอีกครั้ง บาดค่ำคืนเงียบผิดปกติให้ไฟในบ้านหลายหลังสว่างวาบดับวูบ เหมือนมีเงาบางอย่าง เคลื่อนหายผ่านหน้าต่างอย่างรวดเร็ว จนคืนหนึ่ง เกิดเรื่องที่ทำให้ทั้งหมู่บ้านสะเทือนใจ วัวของชาวบ้านหายไปทั้งตัว ทิ้งไว้เพียงรอยลากลึกลงไปดิน เป็นทางยาว คล้ายถูกบางสิ่งฉุดเข้าไปในป่า แบบไม่มีเสียงร้อง ไม่มีร่องรอยขัดขืนแม้แต่นิดเดียว ชายชราผู้เคยเผชิญหน้ากับงูยักษ์ตัดสินใจพาคนกลุ่มเล็กๆเข้าไปตามรอยอีกครั้ง เขาเชื่อว่าการหายตัวครั้งนี้ ไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่เป็นสัญญาณว่ามีบางอย่าง ตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์ จากในป่าลึก พวกเขาเดินตามรอยลากไปจนถึงบริเวณที่ป่าเงียบผิดปกติ ลมไม่พัด เสียงแมงขาดหาย ความรู้สึก เหมือนมีเงาใหญ่มหึมาคอยมองจากด้านหลังตลอดเวลา ทันใดนั้น พื้นดินใต้เท้าก็สั่นเบาๆ ก่อนสั่นแรงขึ้น เหมือนมีบางสิ่งขนาดใหญ่กำลังเลื้อยผ่านใต้ดิน คล้ายหลบสายตา แต่มันรู้ว่าพวกเขามาดินบางส่วนยุบตัวลงจนกลายเป็นโพรงลึกเผยให้เห็นรอยเกล็ดยักษ์ผาดผ่านใต้ชั้นดิน ทุกคนหยุดนิ่งหายใจแทบไม่ออกอยู่ อยู่เสียงลมหายใจยาวและหนัก ก็ดังจากทุกทิศทาง เหมือนมีมากกว่าหนึ่งตัวเลื้อยวน เป็นวงรอบพวกเขาลำต้นไม้ หวย แม้ไรลมเงาดำยาวพาดผ่านบนพื้นดินไปในมาอย่างรวดเร็ว ราวกับไล่ล่าเหยื่อที่มองไม่เห็น ไม่นานก็เกิดเสียง แตกแหลกของกิ่งไม้ด้านบน คนหนึ่ง เงยหน้ามองแล้วหน้าถอดสี มีบางอย่างใหญ่โตเลื้อยอยู่บนกิ่งไม้สูงเหนือหัว ทั้งที่น้ำหนักของมันมากพอจะทำให้ต้นไม้หักได้ แต่กลับเคลื่อนหัวอย่างเงียบสนิท ผิดธรรมชาติ แล้วเสียงหนึ่ง ก็ดังขึ้นจากด้านหน้า เป็นเสียงลากยาว คล้ายเกล็ดขนาดใหญ่กระทบหิน ทุกคนหันไป และนั่นเอง งูยักษ์ตัวเดิมปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ ตัวมันมีรอยแผลเหมือนกำลังขุดบางอย่างออกจากพื้นดิน ดวงตามันเป็นสีแดงเข้มกว่าเดิม สว่างจนเห็นได้ แม้ไม่เงามืด เบื้องหลังมันคือโพรงไม้ที่กว้างระดับรถทั้งคัน เข้าไปได้ มีกลิ่นอับเย็นโชยออกมา ราวกับอุโมงค์ใต้ดินลึก ไม่มีใครรู้ว่ามันขุดไปเพื่อหาอะไร หรือเพื่อพาอะไรบางอย่างขึ้นมา ขณะที่ทุกคนกำลังถอยหนีไปละก้าว เสียงบางอย่างกระไดโพรงนั้นเป็นเสียงครืดหนักๆทำให้พื้นดินสั่นอย่างรุนแรง ก้อนดินพุ่งออกมาเป็นระยะ เสียงเหมือนเกล็ดขนาดใหญ่เสียดสีกันจากใต้ดิน ดังขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่โผล่ขึ้นมาช้า ไม่ใช่หัวของงูยักษ์ตัวเดิม แต่เป็นหัวอีกหัวหนึ่ง ใหญ่กว่า หนากว่า และดวงตาเรืองแสงเหมือนคบไฟสีแดงสด งูยักษ์ตัวแรกเหมือนกำลังเฝ้าระวัง ส่วนตัวใหม่เหมือนเพิ่งถูกปลุกขึ้นมา ทั้งสองตัวเลื้อยวนเป็นวงอยู่รอบชาวบ้าน ร่างกายพวกมันยาวจนตัดเส้นทางการหลบหนีหมดสิ้นพื้นดินสั่นเหมือนหัวใจของเปากำลังเต้นแรงขึ้นจนแทบแตกออกมา ชายชาตะโกนให้ทุกคนวิ่งเข้าพงไม้ด้านข้างทันที แม้จะไม่มีทางชัดเจนแต่ ดีกว่าถูกล้อมไว้พวกไว้ พวกเขาวิ่งสุดแรงเกิด เสียงลมหายใจของงูยักษ์ทั้งสองตัวดังตามหลัง มาราวกับกำลังลดระยะเข้ามาเรื่อย ขณะที่ใกล้ปลุกออกจากพงไม้ เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นข้างหูคล้ายลมหายใจเย็น จัดพ้นออกมา พร้อมเงาดำพาดผ่านตรงหน้าแบบเฉียดคืบเดียว ทุกคนรู้ว่าเพียงเสี้ยววินาทีที่ช้าไป อาจจะไม่มีใครได้กลับออกมาเลย พวกเขาหนีออกจากป่าได้สำเร็จ แต่เมื่อตั้งสติได้ทุกคนได้ยิน เสียงเดียวกัน เสียงเลื้อยลากยาวช้าดังลั่นมาจากในป่าเหมือนงูยักษ์ไม่ได้โกรธ แต่กำลังเตือน ว่าครั้งหน้าอาจจะไม่ปล่อยให้รอดกลับมาอีก และตั้งแต่นั้นหมู่บ้านก็ได้ยินเสียงบางอย่างใต้ดินทุกคืน ไม่ใช่ตัวเดียว แต่หลายตัวกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในความมืดลงไปใต้พื้นดิน เหมือนสิ่งที่งูยักษ์ขุดขึ้นมายังไม่หยุดตื่น ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่รับชมจนจบ ฝากเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยนะครับ ค่ะ แล้วพบกันตอนหน้า